Sony ZV-1 นะครับหรือ Sony ZV1 นะครับตัวนี้เป็น Point and Shoot ตัวใหม่ของ Sony นะครับเพิ่งออกมาไม่นานนะครับเหมาะมากเลยนะครับสำหรับคนที่โฟกัสเรื่องสร้างวิดีโออย่างเดียว และไม่อยากจะสนใจเรื่องเกี่ยวกับการปรับใช้กล้อง หรือว่าไม่ค่อยมีความถนัดในการใช้อุปกรณ์นะครับกล้องตัวนี้เหมาะเลย มันทำอะไรได้บ้างนะครับ เข้าไปชมเลยครับ เรื่องของคุณภาพไม่ต้องพูดถึงนะครับ กล้องตัวนี้ถือว่า เซนเซอร์นี่ใหญ่ทีเดียวสำหรับกล้อง point and shoot นะครับ แล้วก็เลนส์เนี่ย low light ใช้ได้ดีทีเดียวนะครับ ลงได้ถึง 1.8 เลยนะครับ กล้องมันจะเล็กมากนะครับ เหมาะสำหรับคนที่อยากจะถ่ายได้ภาพดีๆนะครับ กระเถิบจากมือถือขึ้นมานะครับ เราก็ยังมีความ compact เล็กถนัดใช้คล่องตัวก็คือกล้องตัวนี้เลยนะครับเรามาดูกันนะครับ กล้องตัวนี้ปุ่ม Record เนี่ย แค่ปุ่มเดียวอยู่ด้านบนนะครับ จะไม่มีฟังก์ชันโหมด manual อะไรมากมายนะครับ แล้วก็ด้านหน้าเนี่ยก็ยังมีไฟ โชว์เป็นเตือนสัญญาณให้เรานะครับ เวลาที่เราอัดเราจะได้รู้ว่าเราอัดอยู่นะครับ จอก็เป็น LED screen flip ได้สะดวกเวลาเราเซลฟี่นะครับ แล้วก็ได้คุณภาพของเลนส์ที่ดี นอกจากนั้นนะครับ วิธีทำให้ภาพหน้าชัดหลังเบลอเนี่ยแค่กดปุ่มเดียวแค่นั้นเอง คุณไม่ต้องไปปรับ manual หรือปรับไปทั้งสิ้นเลย มีปุ่มปุ่มเดียวกดตรงหัวมุมปุ๊บ แค่นั้นเองคุณก็จะได้ภาพที่ ข้างหลังเบลอนะครับ พอกดปุ๊บข้างหลังเบลอเลยนะฮะเราไม่ต้องแต่งอะไรเลยกล้องจะทำให้หมดนะครับ ส่วน auto focus ถือว่าเป็นกล้องที่ auto focus ไวมากนะครับ ไวมากลองสังเกตดูนะครับ นี่เขาเปรียบเทียบให้ดูนะครับ เห็นไหมครับ จะค่อนข้างไวทีเดียวไวเลยล่ะครับไวมากผมไม่เคยเห็นกล้อง ไวขนาดนี้นะครับ แล้วก็ตัวโฟกัสนี่นะครับ ก็ยังสามารถ detect กับ eye และกับหน้า กับตาหรือว่ากับหน้าคนด้วยอะไรอย่างเงี้ยเวลาคุณเคลื่อนไหวขยับซ้ายขวาอะไรพวกนี้นะครับ มันก็จะตามมันก็จะไล่โฟกัสโฟกัสก็จะไม่หลุดนะครับ อันนี้คือข้อดีนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งนะครับ แค่ปุ่มปุ่มนี้นะครับ คุณสามารถที่จะทำให้โฟกัสเนี่ยมันเร็วได้ อันนี้เหมาะมากเวลาคุณแบบขายของ ออนไลน์อะไรพวกนี้นะครับ อันนี้จะแบบว่าช่วยได้เยอะมากทีเดียวนะครับ เพราะว่าหลายกล้องจะมีปัญหา ที่โฟกัสช้า แต่กล้องตัวนี้โฟกัสได้แบบ เร็วมากนะครับ แล้วก็ส่วนที่แจ๋วอีกส่วนหนึ่งผมว่าสาวๆจะชอบนะครับ ก็คือ soft skin effect นะครับ คือถ้าคุณสามารถจะเลือกปรับได้นะ เหมือนปรับในแอปมือถืออะไรแบบนี้ทำให้หน้านวลนะครับ เอารอยเหี่ยวย่นบนใบหน้าออกไปนะครับ แล้วก็มีเลเวลให้ปรับตั้งแต่ต่ำกลางจนสูงเลย แล้วแต่เรานะครับ ไมค์ก็ถือว่าดีทีเดียวนะครับ แต่ว่าเป็นไมค์ที่เหมาะกับใช้หน้ากล้องนะฮะ คือเวลาเซลฟี่แบบนี้เหมาะมาก มี windscreen ให้ด้วยนะครับ แต่ถ้าอยู่หลังกล้องไมค์อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็คือ กล้อง Sony ZV-1 นะครับ ตัวนี้มันจะเหมือนกับว่าอัปเกรดจากมือถือขึ้นมานะครับ ให้คุณนะครับปรับ มีการปรับแสง auto ให้ด้วยเวลาคุณเดินเดินไปแล้วเข้ามาในที่มืดๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ skin tone ก็ถือว่าดีทีเดียวนะครับ ค่อนข้างที่จะใกล้เคียงความจริงนะครับ มีไมโครโฟน มี option มีอะไรต่ออะไรให้นะครับ ถือว่าเป็นกล้องตัวเล็กที่คุณภาพดีมาก ถ้าคุณคิดว่า จะกระเถิบจากมือถือขึ้นมา แล้วเป็นกล้อง point and shoot อีกตัวหนึ่งเอาไว้ทำงานนะครับ ตัวนี้ผมแนะนำเลยครับผม ตอนนี้นะครับถ้าใครคิดว่ากล้องตัวนี้มันใช่สำหรับคุณนะครับ ก็ผมแนะนำเลยนะครับ ให้จัดหาซื้อมาคุณจะได้งานวิดีโอสวยๆ ดีๆ แบบง่ายๆ แบบเร็วๆ จากกล้องตัวนี้แน่นอนนะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ฝากคลิกไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แชร์กันเยอะๆนะครับ แล้วก็ ใครที่อยากจะเรียนรู้เกี่ยวกับงานสร้างวิดีโอ หรือว่าถ่ายวิดีโอเป็นพิเศษนะครับ ขอจอยขึ้นมาในกลุ่มข้างบนนี้ครับ ผมมี private group อยู่นะครับ ชื่อว่า Buddy Creation Private Group นะครับ เราจะพูดคุยเกี่ยวกับงานวิดีโอกันนะครับ ใครมีคำถามอะไรสามารถสอบถามเข้ามาได้ในกลุ่มข้างบนนี้นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ